เหงา ชิบหายเลย ร่มกับหนาว ทำไมกูต้องมารอคนทรมานแบบนี้ <laughs> มาแจ้งไว้ก่อน ล่วงหน้า เสื้อคลิปริมหลิ่ง เวอร์ชั่นสอง สีดำ นะครับ เริ่มเปิดจองมีนา อลังการแน่นอน สวย สวยมากแล้วก็ สวยมากแล้วก็ออกแบบ ผมเป็นคนออกแบบดีไซน์เองหมด ปีที่แล้วก็เหมือนกัน ผมก็ออกแบบดีไซน์ ไม่ต้องจ้างทางร้าน เราแค่ส่งไลน์ไป ไลน์ทั้งหมด ผมเป็นคนออกแบบดีไซน์หมด ไม่เคยใช้ทางร้านทำ กระจอก ทำเอง สวยกว่า นะฮะ
บอกเพื่อนหรอก
ร้านไหน ไปดิพี่ อย่าลืมน้ำแข็งนะ โอเค